ของเราเพราะไอ้เจ้าเวียงจันทน์เพื่อนเฮยอะไรเงี้ยนั่นคือประโยคสุดท้ายเพราะไอ้เจ้าเวียงจันทน์อะไรเงี้ย นะครับจิตเขาบอกงี้นะครับว่า สิ่งที่น่าสังเกตในเพลงนี้ก็คือ ในตอนสุดท้ายที่พวกเชลยยืนตกการ ด่าเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์เป็นทางออกลักษณะป้ายโทษเช่นนี้ เป็นการกระทำเป็นลักษณะของแนวคิดศักดินาที่ไม่ยอมนำตนเองเข้าเผชิญปัญหากับสภาพความจริง ความทุกข์ยากของเชลยลาวมาจากการทำงานของศักดินาไทย มิได้มาจากเจ้าอนุวงศ์ ตรงข้าม เจ้าอนุวงศ์เสียอีกที่ได้กระทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ นั่นคือได้ต่อสู้ปลดแอกประชาชนลาวจากการกดขี่ของศักดินาไทย แต่การปราศจากการนำอย่างเหนือ และการต่อสู้ของเจ้าอนุ มิได้กระทำหรือปลุกระดมประชาชนให้ตื่นตัวอย่างใด ทำให้ประชาชนลาวมองไม่เห็นชัดเจนว่าใครคือมิตรและใครคือศัตรู การวิเคราะห์ปัญหาจึงได้ไขว้เขวไปลงเอยที่เจ้าอนุวงศ์ว่าเป็นผู้สร้างกรรมทำเข็ญให้กับพวกตน แต่ถึงกระนั้นก็ดีความรู้สึกเช่นนี้ก็มีส่วนจริงอยู่บ้าง ตรงที่เจ้าอนุวงศ์ เองทำการต่อสู้ก็เพื่อสถาปนาอำนาจตนเองเป็นศักดินาใหญ่แทนศักดินาไทยเป็นจุดหมายสำคัญ มิได้มีความประสงค์ที่จะปลดเปลื้องทุกข์ของประชาชนแต่อย่างใด อะไรทำนองนี้นะครับผมว่าโหประโยคนี้นะ ประโยคสุดท้ายเนี่ยนะลองสังเกตดูนะครับว่าร้ายขนาดไหนนะครับเหมือนเราคือตอนแรกเราเหมือนกับว่ากำลังจะมาชมเจ้าอนุวงศ์อยู่ดีๆแป๊บเดียวนะครับพอวัดเดียวกันนะครับหักมุมซะละตบท้ายอัดเจ้าอนุวงศ์เฉยเลยนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับคือคนที่เขียนหนังสือดีๆจะเป็นเงี้ยเราจะไม่สามารถที่จะอ่านแค่ด้านหน้าด้านหลังเราจะไม่สามารถอ่านเฉพาะ abstract แล้ว อ่านแล้วไม่อ่านตัวเนื้อหาได้เลยนะครับแต่ทุกประโยคทุกวรรคทุกตอนสำคัญหมดเลยนะครับผมมีนัยยะไว้หมดเลยนะครับผมตอนสุดท้ายที่ตบปากเจ้าอนุวงศ์เนี่ยนะครับ นะครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าใครอ่านภาษาลาวได้ ผมอยากแนะนำว่าคือถ้าไปลาวเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบทำมากๆก็คือไปที่ร้านหนังสือแผงหนังสือนะครับไปซื้อหนังสือของเขามานะครับหนังสือประวัติศาสตร์หนังสืออะไรเนี่ยในลาวเนี่ยน่าสนใจหนังสือประวัติศาสตร์วางขายตามแผงซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยแผงแบบนี้มันคือพวกดารา gossip ดาราอะไรเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ในลาวจะมีหนังสือมีแซม ปะปนนะครับหนังสือประวัติศาสตร์ของลาวเนี่ยนะครับ ในงานแบบนี้นะครับผมฟันธงได้เลยว่าถ้าคนในลาวเนี่ยนะครับจากงาน แบบนี้นะครับ ที่จับภาวะอารมณ์เขาได้เนี่ยนะครับคืออาจารย์ประจักษ์จะพยายามสอนให้พยายามที่จะพูดเรื่องภาวะอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ผมเชื่อว่าเขาต้องกรี๊ดแน่ๆนะครับคือร้องวายอะไรออกมาแน่ๆเพราะว่าในมุมของเขาเนี่ย นะครับ ประวัติศาสตร์ ของลาวเนี่ย นะครับยกย่องเจ้าอนุวงศ์เสมอต้นเสมอปลายมาก นะครับยกย่องแบบไม่มีที่ติ นะครับสักเท่าไหร่นะครับผมในงานชิ้นหลักๆสำคัญอยู่หลายชิ้นเลยนะครับในแง่ของประวัติศาสตร์นิพนธ์เนี่ยนะครับ เขามีมุมมองที่ต่างกันนะครับแม้แต่ในหมู่พวกที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาก็มองต่างกันนะครับระหว่างไทยกับลาวนะครับฝั่งไทยพูดอย่างหนึ่งลาวพูดอย่างหนึ่งนอกเหนือจากมันมีประเด็นที่ผมอธิบายไว้อาจจะเคยอธิบายไว้นะครับพอสมควรนะครับวันนี้ไม่ใช่การโฆษณานะครับนี่ไม่ใช่การโฆษณาแฝงเป็นการโฆษณาตรงนะครับเรื่องมายุครุสนะครับผมที่พยายามอธิบายนะครับประวัติศาสตร์ตามมุมมองของคนลาวนะครับพยายามจะพูดตามมุมมองของคนลาวเนี่ยนะครับก็ คือว่า ในบันทึกหลักฐานที่เป็นทางการเช่นพระราชพงศาวดารใช่ไหมครับที่เรารู้จักกันดีรัชกาลที่3กับเอกสารของลาวคือพื้นเวียงเนี่ยนะครับต่างกันยังไม่พอนะครับแต่ว่างานของคนที่พยายามจะวิพากษ์วิจารณ์พวกปัญญาชนต่างๆเขาก็ต่างกันนะครับระหว่างไทยกับลาวทั้งที่ ผมกล้าพูดได้ว่าจิตร ภูมิศักดิ์น่าจะเป็นปัญญาชนคนอันดับต้นๆคนหนึ่งเลยที่ปัญญาชนลาวรู้จักเป็นอย่างดี นะครับเพราะสังเกตได้จากในงานของพวกเขาที่เขียนประวัติศาสตร์เขียนเรื่องทางด้านภาษาทางด้านอะไรอ้างจิตกันทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะเรื่องความเป็นมาของคำสยามนะครับไทยลาวของอะไรเงี้ยนะครับแล้วโฉมหน้าศักดินาไทยเขาก็รู้จักนะครับเขาก็อ่านกันทั้งนั้นเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ
นะครับถ้าจะหาปัญญาชนอาเซียนดีๆสักคนหนึ่งผมคิดว่าไม่ต้องไปหาหรือจิตไม่ต้องไปหากรมดำรงครับมันไม่ใช่นะครับผม
พี่นั่งอยู่รถทัวร์ กำลังส่งไปให้อยู่ พี่นั่งรถเมล์กำลังส่งไปให้
นะครับคนที่ใช่ก็คือจิตเนี่ยแหละนะครับเพราะว่ามีอิทธิพลแล้วก็พูดถึงเรื่องของ
เดี๋ยวส่งไปให้
เ
ครับ
พื่อนบ้านเอาไว้เยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยว ในช่วงผมพาทุกท่านไปเที่ยว
ที่จุฬา ที่จุฬา
ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวสักตอนบ่ายๆเนาะสายๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ
จุฬามากับเพื่อนพอดีมา
ก็จะวิทยากร
ไอ้นั่งคิดจากนั้นก่อน
นะครับในภาคบ่ายก็จะพาท่านไปเที่ยวที่โตนเลสาบอะไรที่เขมรอะไรเงี้ยนะครับผมก็
ธรรมศาสตร์ เดี๋ยวส่งไปให้ดู เดี๋ยวส่งไปให้ดู เดี๋ยวส่งไปให้ดู
มีความหลากหลายดีนะครับผมก็คือว่า
เดี๋ยวส่งไปให้ดู
งานประวัติศาสตร์นิพนธ์หรืองานเขียนประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเขามีการแบ่งยุคที่ค่อนข้าง
ใช่มันมีประชาชนกับมี
ถ้าใช้ภาษาเรานิดนึงค่อนข้าง mainstream เป็นกระแสหลักมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็
ของจุฬานี่แหละ เออแต่เดี๋ยวส่งไปให้ดู นะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รวมกระทั่งถึงงานของคนสำคัญอย่างเช่นดวงไซหลวงพระศรี
ผม นั่ง คิดจากนั้นก่อนกำลังจะส่งไปให้ต่ออยู่
มยุรีเง่าศรีวัฒน์และเผยพันธ์เง่าศรีวัฒน์คือทั้งสองท่าน
เดี๋ยวส่งมาให้ดูว่านั่งคิดอะไร
นะครับเป็นสามีแฟนภรรยากันนะครับคืองานของ
แต่เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ตอนนี้
มยุรีเง่าศรีวัฒน์และเผยพันธ์เง่าศรีวัฒน์นะครับแล้วก็นี่ดวงไซหลวงพระศรี นะครับแล้วก็งานของท่านอื่นๆด้วยนะครับผมคือ อย่างเช่นที่ผมจะพูดถึงต่อไปก็คืออย่างเช่นหมู่ฮักขุมสวรรค์หมู่พันรัตนวงศ์อู่คำพรมวงศาอะไรเงี้ยนะครับคือแบ่งยุคแบบ มันจะต่างกับจิตรภูมิศักดิ์อย่างสิ้นเชิงเลยเขาเป็นมาร์กซิสต์ลาวก็จริงเขาเป็นฝ่ายซ้ายลาวก็จริงนะครับแต่ว่าประวัติศาสตร์ต่างกันอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะได้อ่านงานของจิตรนะครับผมคือว่า เช่นเขามีการแบ่งเป็นยุคแบบยุคดึกดำบรรพ์นะครับเขาโน่นเลยไล่ไปถึงว่าประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยมันมีความเป็นมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะยุคขุนวรมอะไรเงี้ยมียุคทุ่งไหหินอะไรเงี้ยมีความเป็นลาวมาตั้งมีรัฐลาวคนลาวเกิดตั้งแต่ยุคนู้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยุคถัดมาคือยุคอาณาจักรหลวงพระบางนะครับคือยุคสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้มลงมานะครับแล้วก็ถัดมาคือยุคอาณาจักรเวียงจันทร์นะครับมีเวียงจันทร์เป็นศูนย์กลางคือสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับลงมาจนถึงเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือหลังจากสิ้นเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชลาวก็แตกออกเป็น3อาณาจักรใช่ไหมครับคือหลวงพระบางทางเหนือนะเวียงจันทร์ตรงกลางแล้วก็จำปาสักทางตอนใต้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปไปมาๆก็เข้าสู่ยุคประเทศราชสยามเขาก็แบ่งเป็นแบบนี้ยุคประเทศ ราชสยามเนี่ยก็คือยุคสมัยของพระเจ้า ตรงกับพระเจ้าตากสินนะครับจนถึงรัชกาลที่5ในช่วงรศ112นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศสนะครับคือรศ112นะครับจนกระทั่งถึงการเป็นยุคเอกราชครับคือในปีคศ1945นะครับแล้วก็ ยุคเอกราชเนี่ยได้ชื่ออีกอย่างได้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือยุคราชอาณาจักรนะครับราชอาณาจักรลาวนะครับหลังจากนั้นในปี1975ก็เกิดการปฏิวัติใช่ไหมครับแล้วก็สถาปนายุคสปป.ลาวนะครับ สาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับแล้วก็ หลังจากใน1975นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งคือในปี1986ซึ่ง1986ต่อเนื่องถึงปัจจุบันก็คือเป็นการเปิดประเทศตามนโยบายจินตนาการใหม่นะครับตามแนวคิดของไกรสร พมวิหานนะครับผมคือโดยสรุปแล้วก็คือว่ายึดถือแนวทางนี้กัน ทั้งสิ้นเลย ผมตามงานประวัติศาสตร์นิพนธ์ลาว มา ตั้งแต่เรียนมาจนกระทั่งของ ทุกวันนี้ก็ ผมยังไม่พบการแบ่งยุคที่ต่างจากนี้นะครับไม่มีการแบ่งเป็นยุค ชุมชนบรรพกาล ยุคทาสยุคศักดินายุคทุนนิยมหรือกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินาแบบจิตรภูมิศักดิ์นะครับอันนี้ก็น่าสงสัยนะครับอันนี้คือประเด็นที่ผมพยายามจะอธิบายนะครับแล้วเป็นเรื่องค้างคาในใจของผมก็คือผมยังไม่ได้เขียนเอาไว้ในนี้นะครับผมนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวพยายามทำต่อไปนะครับผมก็คือว่า พยายามอธิบายว่าทำไมเขาถึงเขียนประวัติศาสตร์กันแบบนี้นะครับก็คือว่าในงานประวัติศาสตร์นิพนธ์ลาวเนี่ยเป็นงานเขียนของนักปฏิวัติก็จริงนะครับ แต่พอดูเนื้อหาแล้วเนี่ยจะพบว่าไม่เพียงไม่มาร์กซิสต์ครับ หากยังตรงข้ามเลยมีสถาบันกษัตริย์เป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์อีกด้วยนะครับถ้าดูในบริบทของไทยงานแบบนี้นะครับเทียบได้กับงานของ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพงานของอัศวภาวุธงานของหลวงวิจิตรวาทการอะไรอย่างนั้นเลยนะครับหรือถ้าจะให้เราเข้าใจกันดีก็คือว่าเหมือนที่อาจารย์ธงชัยเนาะอาจารย์ธงชัยวินิจกูลนะครับท่านเรียกว่าราชาชาตินิยมใช่ไหมครับ Royal Nationalism อะไรเงี้ยนะครับก็คือ ซึ่งอันนี้ก็อาจารย์ธนาพลอาจจะรู้จักดีกว่าใครนะครับเพราะอาจารย์ธนาพลเป็นศิษย์เอกนะครับของอาจารย์ธงชัยนะครับผมคือสรุปง่ายๆเลยก็คือว่า ประวัติศาสตร์นิพนธ์ลาวส่วนใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ราชาชาตินิยม นะครับ ผมให้ความรู้สึกอย่างนั้นพออ่านแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์นิพนธ์ลาวโดยคนลาวเนี่ยนะครับ โดยคนลาวเนี่ย คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่เรื่องของว่าคนไหนเขียนแล้วมันจะโอเค มันจะเคลียร์มันจะอะไรนะครับประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คนในหรือคนนอกประเด็นมันคือแนวคิดประเด็นมันคืออะไรต่างๆนะนะมันมีบริบทสังคมการเมืองเหมือนที่อาจารย์ธำรงศักดิ์พูดเข้าไปพูดเมื่อเช้าเนี่ยนะครับต่อหน้าผมเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายเลยที่ทำให้คนต้องมีประวัติศาสตร์แบบหนึ่งแบบใดออกมานะครับมันมีอะไรแบบนี้นะครับผมนะครับแต่ว่าประวัติศาสตร์ลาวโดยคนลาวเนี่ยมุ่งโจมตีศักดินาสยาม นะครับและก็ศักดินาพม่า นะครับ แต่ว่าก็ละเลย ไม่ พูดถึงศักดินาเวียดนาม นะครับและก็ศักดินาภายในของลาวเองเขาก็ไม่ได้พูดถึงอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ช่องโหว่เบ้อเร่อเลยของงานประวัติศาสตร์ของลาวนะครับ คือ ส่วนที่มุ่งโจมตีศักดินาสยามและพม่าเนี่ยก็คล้ายคลึงกันมากเพราะงานช่วงนี้มันช่วงที่ผลิตขึ้นมาในช่วงสมัยอาณานิคมยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอยู่นะครับมีงานหลายท่านเลยในช่วงนั้นนะครับก็คล้ายคลึงกับงานประวัติศาสตร์ไทยที่สร้างพม่าหรือทำพม่าให้เป็นศัตรู นะครับในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพใช่ไหมครับเรื่องพงศาวดารเรารบพม่าอะไรทำนองนี้นะครับงานลาวเนี่ยใช้สยามเป็นภาพแทนของลัทธิอาณานิคม แล้วก็มองสยามคืออาณานิคมตัวแรกนะครับ ตัวที่สองคือฝรั่งเศส นะครับอันนี้เราจะต้องจับประเด็นนิดหนึ่งเนาะนะครับก็คือว่าเขามองเราเป็นอาณานิคมนะครับขออนุญาตบางทีผมก็ไม่ถนัดที่จะใช้คำว่าเรานะครับโดยสรุปก็คือว่าเป็นงานที่อยู่ในกรอบของผลประโยชน์เรื่องชาติ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับในกรณีงานของจิตเนี่ยจริงอยู่จิตมีความเป็นนักชาตินิยม ด้วยนะครับแต่จิตยังมีประเด็นเรื่องคลาสเรื่องชนชั้นเรื่องอะไรเข้าไปอยู่ด้วยนะครับเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์สยามกับลาวเนี่ยจิตเข้าข้างลาว โจมตีสยามนะครับเพราะว่าในความสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ยเราต้องจับประเด็นว่าจิตเข้าข้างผู้ถูกกดขี่แล้วพยายามจะมองจากคนที่ได้รับถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคมขึ้นมาวิจารณ์นะครับผมดังนั้นก็คือว่ามันเหมือนกับมีการเลื่อนไหลในการมองอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเราจับไว้ได้ จิตเนี่ยมี agenda อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะพบความต่อเนื่องในวิธีมองวิธีเขียนของจิตนะครับแต่เมื่อมองเข้าไปภายในสังคมลาวเองเนี่ยจิตไม่ได้เข้ ข้างลาวตลอดนะครับ อย่างที่เราจะได้เห็นในงานของความเป็นมา เรื่องของความเป็นมาของคำสยามไทยลาวขอมและลักษณะทางชนชาติของ ชื่อชนชาติเนี่ยนะครับ เราก็จะได้พบว่า จิตรก็วิจารณ์ลาวไว้พอสมควร นึกภาพไหมครับ พอพูดในเรื่องของความสัมพันธ์สยามกับลาว จิตรเชียร์ลาวเชียร์อัพลาว แต่พอพูดถึงภายในสังคมลาวเองปุ๊บจิตรอับลาว แล้วก็จิตรก็ไปเข้าข้างอีกกลุ่มหนึ่งในลาวมากกว่า คือกลุ่มพวกลาวเทิงหรือพวกข่านะครับ พวกซึ่งถูกเอารัดเอาเปรียบในภายในสังคมของลาวอะไรเงี้ยนะครับ ผมพูดถึงเรื่องปัญหาทางด้านชาติพันธุ์พูดถึงอะไรไว้เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ช่วงที่ผลิตงานชิ้นนี้หรือส่วนที่อ้างตรงนี้นะครับของจิตรเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ยังติดคุกอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่า ภายนอกคุกเนี่ยมีงานของบุญช่วยศรีสวัสดิ์นะครับ แพร่หลายอยู่เป็นงานสารคดี แต่ว่า ผมเชื่อแน่เลยว่าต้องมีคนเอางานจะเป็นพี่สาวหรือเปล่าไม่ก็เป็นพี่สาวหรือแม่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับตรงนั้น แต่ผมเชื่อแน่เลยว่าต้องมีคนเอางานของบุญช่วยศรีสวัสดิ์เข้าไปให้จิตอ่านอยู่ในคุกแล้วก็ออกมาเป็น ส่วนนี้ใน ความเป็นมาของคำสยามไทยลาวขอมซึ่งมันกลายเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของหนังสือเรื่องความเป็นมาของคำสยามของจิตร เพราะว่า จิตรอธิบายว่าที่มาของชื่อชนชาติเนี่ยมันเกิดจากการ มอง เปรียบเทียบกันสองฝั่งใช่ไหมครับมีเรื่องคลาสเข้าไปเกี่ยวข้องลาวแปลว่าผู้เป็นนายส่วนขาแปลว่าขาค่อยหรือผู้เป็นทาสอะไรทำนองนี้นะแต่อันนี้ก็สะท้อนความผิดพลาดของจิตที่ให้ความสำคัญกับตัวภาษามากเกินไปจริงขาไม่ใช่ทาสนะครับขาเป็นไพร่มากกว่านะครับในสังคมของลาวเองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็คือผมก็พยายามอธิบายเอาไว้นะครับ โทษที ใน ผมติดที่จะแนะนำหนังสือไปนิดนึงนะครับคือเวลาอธิบายผมติดแบบตอนสอนหนังสือก็จะต้องอธิบายหนังสือไปด้วยเพื่อหวังว่าจะกระตุ้นนะครับให้นักศึกษาผมเนี่ยได้อ่านหนังสือเยอะๆนะครับแต่เขาก็ไม่อ่านหรอกนะครับผมก็รู้ดีนะครับผมคือเรื่องนี้ผมก็พยายามอธิบายไว้ในเล่มนี้นะครับจิตรภูมิศักดิ์และความทรงจำและคนรุ่นใหม่นะครับบรรณาธิการคืออาจารย์สุธาชัยนะครับยิ้มประเสริฐนะครับของเราเนี่ยแหละนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยนะครับที่จัดสัมมนาที่นี่นะครับที่คณะอักษรศาสตร์นี้เหมือนกันนะครับแต่ครั้งนั้นนะครับผมไม่ได้มานำเสนอด้วยนะครับอาจารย์สุธาชัยก็ให้การบ้านกับผมไปนะครับผมก็เอาไปคิดนะครับแล้วคิดต่อจากอาจารย์แล้วก็พยายามทำออกมาเพราะตอนแรกผมไม่มั่นใจว่าผมจะเขียนอะไรได้เกี่ยวกับจิตรภูมิศักดิ์เพราะว่ามีคนทำเอาไว้เยอะแล้วแล้วก็ดีมากๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่คิดว่าผมจะเจอมุมมองอะไรใหม่แต่เมื่ออาจารย์สุธาชัยแนะนำผมก็เชื่อฟังอาจารย์นะครับก็อาจารย์บอกให้ไปดูเรื่องราวนะครับให้ไปดูทัศนะของจิตที่มีต่อลาวดูนะครับผมก็ไปทำตามแล้วก็ได้ ก็เชื่อฟังอาจารย์แล้วก็ได้งานที่ดีออกมาอยู่ชิ้นหนึ่งในเล่มนี้นะครับผมที่เป็นงานชิ้นหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจมากชื่อเล่มว่าเคียงข้างลาววิพากษ์ไทยนะครับเคียงข้างไพร่วิพากษ์ศักดินาจิตรภูมิศักดิ์กับการวิเคราะห์สังคมวัฒนธรรมกลุ่มชนในสังคมลุ่มแม่น้ำโขงนะครับผมเป็นงานชิ้นหนึ่งที่ผม ภูมิใจในเล่มนี้นะครับผม ก็ ผมพยายามจะเจริญรอยตามอาจารย์สุภาชัยหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็อาจารย์แอสไซอะไรให้ผมทำอะไรผมทำหมดนะครับแต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งผมต้องขอบอกว่าผมจะไม่ยอมประพฤติตามอาจารย์สุภาชัยเป็นอันขาดนะครับคือเรื่องน้ำหนักตัวและพุงครับ ขอแซวครับ คือทุกวันนี้ผมพยายามที่จะไปถ้ามีเวลาเช้าเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยผมพยายามจะไปเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกายอยู่เสมอเนี่ยนะครับเพื่อส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผมไม่อยากจะเจริญรอยตามอาจารย์ในเรื่องนี้นะครับ นะครับแต่นอกนั้นผมเชื่ออาจารย์หมดเลยนะครับอาจารย์ให้ผมทำอาจารย์ให้ผมศึกษาอะไรผมทำนะครับ แล้วก็เลยมารวมถึงมาในวันนี้ด้วยนะครับผม คอแห้งไม่เป็นไรครับก็คือ งานประวัติศาสตร์ของลาวเนี่ยคือกลับมาที่งานของในฝั่งลาวต่อเนี่ยนะครับคือละเลยศักดินาของเวียดนามใช่ไหมครับโดยเฉพาะในถ้าใครอ่านนะครับงานที่ถ้าใครผ่านเอกสารโบราณบ้างจะพบว่า เวียดนามในสมัยราชวงศ์เลถันตองเคยคุกคามหลวงพระบางมากๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่งานประวัติศาสตร์ลาวไม่พูดถึง นะครับผมแต่ว่าผมก็พบในเอกสารโบราณพวกนิทานขุนบรมพวกอะไรเหล่านี้พงศาวดารเก่าๆของลาวพื้นอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็คือเขาพูดเรื่องนี้เอาไว้นะครับแต่ว่างานที่เขียนในภายหลังไม่พูดถึง นะครับผม ทั้งนี้ผมคิดว่าเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างพรรคประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งได้รับชัยชนะในลาวเนี่ยหลัง 1975 กับขบวนการคอมมิวนิสต์นะครับเวียดนามนะครับในสมัยของภายใต้อิทธิพลของโฮจิมินห์นะครับเวียดมินห์เวียดกงเนี่ยนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆและส่งผลทำให้พวกนักเขียนนักประวัติศาสตร์นะครับภายใต้พรรคของลาวเนี่ยนะครับละตรงนี้เอาไว้นะครับไม่พูดถึงนะครับผมนะครับไม่พูดถึง นะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับในงานของลาวเนี่ยได้ยกย่องสถาบันกษัตริย์ของลาวนะครับคนสำคัญสำคัญโดยเฉพาะ4ท่านนะครับก็คือพระเจ้าฟ้างุ้มซึ่งเป็นยุคเดียวกับพระเจ้าอู่ทองที่อาจารย์ภูริพงศ์พูดไปนะครับในฐานะผู้สถาปนาอาณาจักรล้านช้างนะครับแล้วก็เจ้าชัยเชษฐาธิราชนะผู้ก่อตั้งเวียงจันทร์ใช่ไหมครับแล้วก็ เจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชนะครับผมผู้ ซึ่งถือเป็นยุครุ่งเรืองทางด้านการค้าของ ลาวนะมีการติดต่อกับชาติตะวันตกมีการค้าที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของเจ้าอนุวงศ์นี่แหละนะครับ สองชิ้นนี้เป็นงานที่เป็นหลักเป็นฐานมากๆในประวัติศาสตร์ของลาวนะครับก็คืออยากแนะนำนิดนึงนะครับก็คืออันนี้คือพงศาวดารลาวนะครับคือภาษาลาวอ่านง่ายนะครับ ถ้าท่านอยากได้ภาษาที่3แนะนำภาษาลาวนะครับในเวลารวดเร็วนะครับ ในนี้งานของมหาศิลาวีระวงศ์นะครับก็ใช้โครงเรื่องแบบนี้ที่ผมเล่าให้ฟังกับอีกหลายปีต่อมาหลายสิบปีต่อมามีงานอันนึงออกมาเป็นงานใหญ่มากเบ้อเลยนะครับเป็นพันหน้าเลยนะครับอ่านไม่หวาดไม่ไหวนะครับแล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับโดยมหาวิทยาลัย มหาสารคามนะครับผมก็ชื่อประวัติศาสตร์ลาวดึกดำบรรพ์ถึงปัจจุบันนะครับอันนี้คือของกระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรมเวียงจันทร์นะครับปี 2000 นะครับก็คือ เป็นงานใหญ่นะครับแต่โครงสร้างประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับที่ผมพูดถึงนะครับมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็คือว่า ในกรณีของผมขอพูดเฉพาะกรณีของเจ้าอนุวงศ์นะครับในกรณีของเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็นปัญหาในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์กับสยามมานานเนี่ยนะครับผมก็ มีการ